พี่น้อง มื้อนี้แพรวาสิมาปลูกไผ่กิมซุงเด้อจ้า ฝั่งห้วย เพราะว่าตลิ่งมันพังจ้ะ ก็เลยสิมาปลูกให้มันยึดตลิ่งเนาะจ้ะ แม่แพรวาเอาไปละจำนวนหนึ่ง มันมีทั้งหมดเจ็ดต้นนะจ้ะ สิเอาไปฝัง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะจ้ะ ว่าฝังบ่อนใดแน่เนาะ สิพาลัดป่ามันไปหาฝั่งห้วยเด้อจ้ะ ขึ้นต้นไม้หลายๆ เป็นกันแท้นั่นก็คือฝั่งห้วยค่ะ จ่งไว้ให้มันใหญ่เนาะค่ะ เวลาสาวค่ะ จ่งไว้กันตลิ่งเนาะ สิ นี่ย่างไปทางนี้ ทะลุไปปลูกนำกันเนาะค่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง มันแพรวาบ่ขึ้นบ่หยังเลย น้ำท่วมเน่า นี่ ซุมนี้เน่าหมดเด้นี่ จาก 7 ไร่เหลือ 3 ไร่ ทั้งเน่าทั้งล้มทั้งเงื้อง นี่เน่าหมดซุมนี้ ฝั่งห้วย เขาเจ้าเฮ็ดหยังเนาะ ฝั่งพุ้น ตีเสียงแม่ฮัดเชย นี่เด้อฝั่งห้วย ตลิ่งพัง โอ้ โอ้ ล้ม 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 นี่เด้อจ้า ตลิ่งมันพังเนาะ กัดเซาะ ขนาดมีต้นไม้ไว้ พังหมดเลยซุมนี่ นี่คือห้วย เวลามันน้ำมันขึ้นพุ้น มันขึ้นฮอดปลายไม้พุ้นเด้อจ้ะ น้ำช้างสาร น่ะแม่นหมดตลิ่งพังนี่ เฮ้ย นี่ กินพื้นที่ไปเรื่อยๆ ฝั่งพุ้นก็พัง ฝั่งพี้ก็พังจ้ะ แม่อยู่พุ้นสีฟ้าๆ เลย สิย่างไปหาแม่เด้อจ้ะ ตัวนี้กินเนื้อที่มึงติล่ะ โอ้ย 10 เมตรพุ้น มันกินเนื้อที่มึงติล่ะ ตลิ่งพังพุ้น ต้นเก่ามันอยู่กลางน้ำพุ้นจ้ะ พี้
ไม่ ไว้ก่อน น้ำห้วยเซาะ
เด้ ห่างจากฝั่งห้วยอยู่จ้าจ้ะ
ฝั่งบ่ ของที่เลย สิซอกมาอีกนี่
กอไผ่อันนี้สิจ่งไว้กั้นห้วยเด้อค่ะ อย่ากินเด้อค่ะ <laughs> สิจ่งง่าไว้หลายๆ ไว้กั้นห้วย บางเทื่อเฮาก็บ่ได้กินหมดสุดตัว เฮาว่าเฮาไก่กั้นน้ำนะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แพรวาแหน่เด้อค่ะ